เรียกได้ว่าอยู่ดีๆค่ะ มันก็กลับกลายมาเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคุณหวานเจี๊ยบผู้จัดการดาราเบอร์ต้นของเมืองไทยค่ะ กับคลิปเมื่อประมาณสัก1ปีที่แล้วในรายการสับปากหวานเจี๊ยบ EP ที่ 99 ซึ่งเป็นช่วงหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะที่กำลังสัมภาษณ์นางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ก่อนที่จะมีการเริ่มพูดคุยกันเนี่ยทางด้านของหวานเจี๊ยบเขาจะมีการดึงผมนางเอกสาว ถึงขั้นแบบตัวเอ็นเลยนะคุณผู้ชมคะจนหนุ่มนายณภัทรเนี่ยที่ยืนอยู่ข้างๆออกอาการหน้าเหวอไม่น้อยค่ะโดยในคลิปที่คุณหวานเจี๊ยบดึงผมใบเฟิร์นนั้นนะคะ ถูกตัดเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าถูกแพร่หลายในโลกโซเชียลทำให้แฟนคลับค่ะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกใช่ไหมคะเขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่พอใจอ่ะไม่ชอบพฤติกรรมแบบเนี้ยมองว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่สมควรแม้จะสนิทแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่ควรจะทำแบบนี้ รวมถึง อยากจะให้มองว่าเฮ้ยเรื่องของการที่แบบไปทำอะไรแบบนี้ต้องให้เกียรติดาราด้วยอะไรอย่างนี้นะถึงว่าจะสนิทกันแต่ก็ไม่ควรทำแบบนี้ งานนี้แฟนคลับค่ะก็เลยพากันเข้ามาคอมเมนต์มากมายนะคะบางคนบอกว่าหน้านายอ่ะตอนที่เห็นใบเฟิร์นแอบตกใจอยู่นะแบบเหวอเลยบางคนก็บอกว่าไม่เคยชอบเลยค่ะผู้จัดการดาราคนนี้ที่ชื่อหวานเจี๊ยบเนี่ยเป็นผู้จัดการของดาราหลายคน รู้จักตั้งแต่ตอนอยู่กับชมพู่อารยา แล้วก็มีอีกหลายคนเลยพวกคริสหอวังดิวอริสลากวางเดอะเฟสแล้วก็เริ่มมาไม่ชอบตั้งแต่มาทำ YouTube แล้วอวยถึงวีรกรรมของดิวบ้างว่าตามรายการต่างๆ อะไรแบบนี้บ้างอย่างเงี้ยนะคะ หลายๆคนเขาก็แสดงความคิดเห็นค่ะ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องมันก็นานพอสมควรแล้วนะคะ ปีกว่าแล้วคุณผู้ชม จู่ๆเนี่ยมันกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่งเป็นดราม่าอีกครั้งหนึ่งก็เนื่องจากว่าคิดว่าน่าจะมีข่าวว่านายณภัทรกับใบเฟิร์นเนี่ยเขาแบบ จิ้นกันคบกันอะไรประมาณนี้กระแสมันก็เลยกลับมาอีกรอบหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ